เช้านี้ก็ เข้าสวนมาเก็บเห็ดครับ ปีที่แล้ววันนี้แหละวันพระวันลอยกระทงเห็ดโคนออกครับ พี่น้อง ไปกันเลยครับโอ้ยเช้านี้ฝนตกดินดินครับจังหวัดนนท์ ครึ้มเลย หาเห็ดกันครับผมไปเลยครับ บ้านสวน ฝนตกครับวันนี้ ตกรินริน เย็นนี้จะได้ ไปลอยกระทงไหม ตก หาเห็ดกันครับผม ตรงนี้นะครับปีที่แล้วเขาออก เราต้องตามไปพิสูจน์ ว่าจะมีไหม นี่ครับผม หาเห็ดครับผม มีไหมปีที่แล้วเขาออกตรงนี้แหละครับ ปึ๊บ อ้าว อ้าเสียดายพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เมื่อเบิ่งน้ำกันแน่บานนี่บานเบิดแล้วโอ้ย บ่ได้เมื่อเบิ่งบานนี่ โอ้ยบานเบิดแล้วครับบานเบิดแล้ว โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้นึกว่า นึกว่าเพิ่นสิบ่ออก โอ้ยบานเบิดแล้วครับ ดีนะเขามาเบิ่ง เพิ่นออกตรงเวลาเป๊ะเลยครับ ออกวันลอยกระทงปีที่แล้วก็ออกวันลอยกระทง พุ่นครับพุ่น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 โอ้หลายอยู่หลายอยู่ แต่บาบานเบิดแล้ว ข้างในอีกครับ ข้างในก็น่าจะมีอยู่ครับ โอ้หุ่นครับหุ่นครับ ตรงโคนไม้ต้นไม้มันครับ ขาวๆเห็นบ่ครับ นู่นครับนู่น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  ตรงโคนโอ้ยบานเบิดเลยครับโอ้เสียดายครับบ่ได้มาเบิ่ง โอ้เห็นดอกตุ่มๆก็ดี กลิ่นหอมมากเลยครับผม วันนี้ก็เก็บเห็ดครับผม โอ้หลอก นี่ครับ ขาใหญ่ยาวครับ เห็ดโคนครับผม โอ้ยอันซ่อนอันซ่อนบานนี่ เก็บเห็ดนำกันเลย ครับผมนะครับ เห็ดโคนครับผม เสียดายบานเบิดแล้ว ครับผมหลอกใหญ่เลยบัดนี้ นี่ครับ ดอกนี้ดอกใหญ่ โอ้ต้องเอายังมาขุดเลยครับเพิ่งขึ้นมาครับเนี่ยดอกตุ้มๆมีน้อยนี่ครับ นี่ครับโอ้ข้างนี้ก็มีหลายครับ เก็บเห็ดนะครับผมมื้อนี้ มาเลยครับพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน บ้านสวนครับนนท์ครับโอ้ยเห็ดโคนครับบ้านนี้มื้อนี้สิได้กินเห็ดโคนแล้ววะ เก็บเห็ดนำกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้หลายครับหลายครับ เสียดายแต่บานไปแล้วโอ้พอพอได้อยู่ครับพอได้แกงอยู่ แค่นี้ หมดสนามบานครับวันไหน แกงได้อยู่ครับแค่นี้ นี่ครับผม โอ้ยบ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะ มันจะออกช่วงนี้แหละครับผม มือลอยกระทง ปีที่แล้วความจำขึ้นมาครับผมก็เลยเข้ามาเบิ่ง ออกอีดีครับผมออกตรงมือเป๊ะเลยครับ นะครับผมหลอกงามครับ โอ้เก็บเห็ดครับเพื่อนนี้ครับผม วันนี้ก็แค่นี้นะครับผมเก็บเห็ดแล้วครับผมฝนก็เริ่มจะตกแล้วครับฝนตกลงมาแล้ว เก็บเห็ดก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่รับชมคลิปครับ เห็ดกันครับ